สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาบันเทิงค่ะ แกะมูลค่าเหรียญโอลิมปิก ถ้าเอาไปขายจะได้กี่บาท เหรียญรางวัลโอลิมปิก เปรียบเสมือนรางวัลสูงสุดของชีวิตที่เหล่านักกีฬาทั่วโลกใฝ่ฝันอยากครอบครอง การคว้าเหรียญรางวัลไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จ หรือเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน แต่ยังมีมูลค่าขายต่อได้ หากมันมีสตอรี่เย้ายวนมากพอที่ชวนให้คนภายนอกทุ่มเงินเป็นเจ้าของ เหรียญรางวัลของศึกโอลิมปิก 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ออกแบบโดยจุนอิจิ คาวานิชิ ศิลปินชื่อดังของประเทศ ผลิตจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้แล้วจำพวกซากโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ มาหลอมรวมเป็นเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง เหรียญโอลิมปิกรอบนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 85 มิลลิเมตร ความหนา 7.7 ถึง 12.1 มิลลิเมตร เหรียญทองคำจากเงินบริสุทธิ์ที่เอาไปชุบทองหนัก 6 กรัม ขณะที่เหรียญเงินหนัก 550 กรัม และเหรียญทองแดง 450 กรัม ผสมกันระหว่างทองแดง 95% กับสังกะสี 5% มีการประเมินว่าเหรียญทองโตเกียว 2020 มีมูลค่า 800 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 26,660 บาท ขณะที่เหรียญเงินมีมูลค่า 450 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 14,960 บาท ส่วนเหรียญทองแดงมูลค่าน้อยสุดแค่ 5 เหรียญสหรัฐประมาณ 160 บาท อย่างไรก็ตามเหรียญโอลิมปิกคือรางวัลที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ ยิ่งหากคุณทุ่มเทชีวิต ฝึกซ้อมหนักเพื่อเข้าร่วมแข่งขันมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติ แล้วได้เหรียญทองกลับมา มันก็ถูกเปรียบดั่งรางวัลตอบแทนสำหรับความเหนื่อยยากลำบากกายเพื่อความสำเร็จนี้ ฉันไม่มีวันขายเหรียญโอลิมปิกของตัวเองเด็ดขาด มันมีความหมายกับฉันมาก และบางครั้งฉันก็หยิบมันขึ้นมาใส่คล้องคอบ้าง แครี เซอร์เทอร์ตัน นักกีฬาสัตตกรีฑาหญิงจากสหราชอาณาจักร เจ้าของเหรียญทองแดงสัตตกรีฑาและวิ่ง 4x400 เมตรที่ปักกิ่ง ปี 2008 เปิดเผย แต่ก็มีนักกีฬาหลายคนที่ยอมเอาเหรียญรางวัลตัวเองไปขายหรือประมูลด้วยเหตุผลส่วนตัว และทำเงินได้สูงลิ่ว เช่นเหรียญรางวัลโอลิมปิกปี 1986 ที่เอเธนส์ อันเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันโอลิมปิกยุคโมเดิร์นมีมูลค่าสูงถึง 180,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 5.9 ล้านบาท ทว่าเหรียญที่มีราคาสูงสุดคือเหรียญของประวัติศาสตร์ของเจสซี โอเว่น นักกรีฑาผิวสีระดับตำนานชาวอเมริกันที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกปี 1936 ที่เบอร์ลิน แบบหักหน้าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำเผด็จการแห่งเยอรมัน เหรียญนี้ถูกประมูลไปที่ราคา 1.46 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 48 ล้านบาท ทั้งนี้ ริชาร์ด เกรเดน เจ้าของศูนย์การประมูลบัลวิน ที่ลอนดอน เผยว่านักกีฬาโอลิมปิกส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากเอาเหรียญรางวัลมาประมูลหากไม่จำเป็น เพราะมันคือสิ่งที่เตือนถึงความเหนื่อยยากในอดีต แต่ถึงมีการประมูลจริง นักกีฬาเหล่านั้นจะเอาเงินเข้ามูลนิธิการกุศล ช่วยเหลือผู้ยากไร้มากกว่าเข้ากระเป๋าตัวเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าว MGR ออนไลน์ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ